ทุกครอบครัวที่มาถึงแล้ว ขอเรียนเชิญนั่งตรงกลางเลยค่ะ สายพันธุ์ไทย โลมาไทย สวัสดีครับอิรวดี dolphin เอกเอกอีเอ น้องอุ่นจันทร์มา say hello ทักทาย สวัสดีครับ อายุ 12 ปีเกิดที่นี่ครับ น้องนกน้องเป็นผู้หญิงค่ะ หนูเป็นเพศเมียมากับพี่ชวัตค่ะ หลอกให้ตับหน้า โชว์หล่อโชว์เท่ hand signal hand signal สัญญาณมือไม่ใช้นกหวีด ไม่มีคลื่นกระตุ้นใดๆ ภาษากาย ภาษาใจ โดน วืบ วา วืบวาย วา เรียบร้อยค่ะ แล้วเราก็มากราบสวัสดีกันนะคะ น้ำทะเล ขอบคุณจ้าจ๋าค่ะ คิว5ค่ะ คิว6ว่างค่ะ สวัสดีค่ะ Dolphin greeting Dolphin greeting you Hello Hello สวัสดีค่ะ Dolphin greeting Good morning everybody. Здравствуйте. 안녕하세요. 你好 Xin chào ជម្រាបសួរ សួស្តី สบายดี สวัสดีค่ะ After greeting, beating the water by their tails. ปะ ขึ้นขึ้นลงลง up up down down สนุกร่วมกัน น้ำที่ผ่านการกรอง ผ่านการตรวจเช็คจากห้องแลบจากฝ่ายแลบฝ่ายวิชาการมาเรียบร้อย ขณะนี้เครื่องกรองกำลังทำงานในระบบ sand filter ลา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  ลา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  ดาดีดาดีดาดา ดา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  หายยัง โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยฮิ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 ลาลา ลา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  ลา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 ดีดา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 ดีดาดีดาดา ลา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  ติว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  ดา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  โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยฮิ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 ลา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  โยกโยกแยกโยก ติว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  กินปลาสดๆวัน10 กิโลต่อตัวอย่างที่เรียน แต่ถ้าเป็นเด็กน้องอุ่นจันทร์ที่บอกว่าอายุ12 ปีเกิดที่นี่ตอนเล็กๆน้องกินนมแม่แม่จะมีนมสองเต้าเอาไว้เลี้ยงลูก โยกหน่อยเต้นหน่อยโยกหน่อยสายหน่อยฮิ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  ดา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  แฮนซิงนะโอ้โห ตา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  หลังจากที่หมุนตัวเสร็จเทนะจะเป็นสายพันธุ์ที่ เลี้ยงดูไม่ใช่ง่ายๆเลยค่ะ ยากมาก ต้องใส่ใจจริงๆนะคะเราก็ช่วยเลี้ยงช่วยดูแลเขาเต็มที่ค่ะมาหมุนค่ะ ขยายพันธุ์ยากนะคะ เอาเบิร์จับเบิร์สวัสดีครับสวัสดีครับขอบคุณที่ปรบมือให้ครับขอบคุณครับพ่อจ๋าแม่จ๋าขอบคุณนะครับ โอ้ยหวัดดีจ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า อยากเห็นตัวจังเลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเรามีเด็กหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อเอก เอกเป็นหนุ่มหล่ออารมณ์ดีชอบใส่หมวกฮิปปี้ฮิปปี้ฮิป ชิปปี้ชิป เดี๋ยวเรามาดูนะคะนายเอกจะใส่หมวกสีแดงเอ๊ะ และเอกจะขึ้นมาโชว์ตัวเอ้ยโอ้โห หางลูกหางโชว์หางหน่อยเอ้ยโอ้ยโอ้ยหางกระชันเอาปรบมือให้หน่อยค่ะ น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกินขอบคุณค่ะ เราไปต่อ คนไหนไปต่อไป คนไหนอยู่อยู่ไป เราไปที่ น้ำนำโชคค่ะ Everybody, the dolphin spray water to everybody. Hip oh, hip oh, hip oh. Da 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 da. Hip oh, hip oh. Lucky water. Da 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 da. Hip oh, hip oh. Wow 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 wow. Da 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 da. Hip oh, hip oh, hip oh. ลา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 ฮึบโอฮึบโอ ฮึบโอปากขวดพ่นหน่อย ตัวใหญ่ปากยาวน้ำเยอะฮึบโอฮึบโอ Lucky water เอาหัวบาทรวมพลัง แกงใจได้ โอ้ย หนึ่งสองสามโอ้ ขอบคุณครับเราไปต่อครับ On your left Dolphin kiss the trainer. La la la. โอเคอ่ะจูบ One more time. Dolphin kiss the trainer again. Da di da da di da da di da. โอเค จูบอะไรนะ เรียบร้อย ฟังเพลงเพราะๆจาก dolphin Listen to the music from the dolphin. Sing a song show. นี่ล่ะค่ะ คนสวย มองนานๆคนสวยต้องมองนานๆต้องมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆต้องมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองนานๆคนสวยต้องมองนานๆมองที่ตา มองที่ใจ มองทางไหนกึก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  เรียบร้อย มองตรงไหนก็น่ารักอ่ะ คนนี้แหละค่ะที่จะถ่ายรูปกับเรา เอ ขอนอนสักงีบหนึ่งจ้า การนอนคือการพักผ่อนที่ดี โอเวโอเว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ว้าว เฮ้ยเอาพุงให้พี่ก็ดูหน่อย ชอบชอบชอบที่สุดเลยตื่นขึ้นมา เราไปเต้นออกกำลังกาย เอาพี่หัวบาทเรามาเต้นกันน่ะ After dance, I will try. Don't worry, we will massage you. Okay, massage. ให้พี่นอนลงครับ โลมาจะช่วยนวดให้ รู้ไปหมดอ้าวรู้ว่าพี่เทรนเนอร์เมื่อย ตรงนี้นะ โอ้ย หนูอยากเล่นสไลเดอร์หนูอยากเล่นอะไรสนุกสนุก อ่ะหนูอยากได้พี่จัดให้ เอาหนูขึ้นมาแล้วหนูก็ซอยทีทีโอ้โอ้โอ้เสียบปลั๊กเสียบปลั๊กแล้วไปแล้วไปแล้วไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ยหมดไฟ เราไปอุ้มลูกแล้วเดินฟังตรงกันข้ามค่ะ โอเค ยาวลง ลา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  ไปเล่นเวทกันไหมคะกติกาง่ายๆของการออกกำลังกายของโลมา มีกติกาข้อเดียว ห้ามใช้ครีมอ่ะแล้วโลมาจะใช้อะไร คิดสิดู ให้พี่เทรนเนอร์แนะนี่ใช้ปากเลยลูกอ๋อปากสวยเพราะอย่างนี้นี่เอง แก้มป่องเพราะอย่างนี้นี่เองเอาปรบมือให้ผู้ออกกำลังกายหน่อยค่ะ สวย น่ารักค่ะลูกเฮ้ยโอ้ แล้วเทรนเนอร์ก็ตัดสินใจนะคะลงไปในน้ำน้ำลึก4 เมตรค่ะพี่ปุ้ยลงไปเพื่อ พี่ลงไปทำอะไรน่ะอ๋อพี่อยากไปเล่นน้ำกับน้องบ้างอะดิ Dolphin jump over the trainer show เตรียมตัว 3 2 เอ้ย เอ้ย One more เอ้ยโด ไปลูกป่าไปรำวงกัน ไปเร็วสังเกตที่ส่วนหางของ dolphin Look at the surface of the water รำวงโชว์ เช้าหาเย็นเทกันกลางเช้าหาเย็นเทกันกลางทะเล ลาลาลา ลีลากันต่อ Hand to fins
ดังเพลง
eye to eyes
ที่มานคนไทยลั่นฟ้ามาไกล
เทพบุตรนางฟ้าไทย
โอบกอดกัน
จะพลิ้ว
ไป
พลิ้วไปพร้อม
เลี้ยวไปพร้อมกับเสียงเพลง สุขครานผ่านฟอ
เฟื่องฟ้า
แข็งแรงลีลากีฬาและเร่ง ปลื้มดื่มด่ำตามเสียงเพลงสนุกกันครื้นเครงเพราะรถประเลงปลุกใจ โลกถูกเปลี่ยนไปปีใหม่ สำเริงสำราญผ่านอโศกสถานไกล
เทพบุตรนางฟ้าไทย
กายเต้นไป
เต้น ได้ไปโลมา
ไป
ปิดบ้านเฮาช็อตเด็ดๆก็จะปรากฏ แต่เดี๋ยวก่อน พี่ไม่มีบันไดบ้านช่วยพี่หน่อยเถอะ จับตามองที่เทรนเนอร์ครับอึ๊บโอ้โห ขอบคุณครับ ขึ้นมา โดยโลมาช่วยเป็นบันไดให้ ของพอดีจริง รวมทีม จับสายตามองที่เทรนเนอร์ที่อยู่บนเบาะสีฟ้าๆจังหวะแรก dolphin โผล่ จังหวะที่สองดิ่งตัวลงมา และสามสปริงตัว กล้องพร้อมครับ กล้องพร้อมกัน Spinning โชว์ ปรบมือให้ สุดยอดขอเสียงปรบมือให้กับน้องค่ะ บางท่านได้ยินเสียงปุ๊บหันมามองผู้พากย์เลย เปิดเสียงอะไรหรือเปล่าไม่ได้ใช่ไม่ใช่ เสียงจากโลมาออกมาจากทางช่องโปร โลมาสองเทรนเนอร์หนึ่งปิดท้ายรายการแล้วเราจะได้ ถ่ายรูปกับโลมาต่อนะครับพร้อมนะครับ ปีปี ชีวิตหนูมีโลมาพาไปแม่จ๋าไม่ชมชุดนี้เสียดายนะ ไฮไลท์นะครับโอ้โหไปนะครับเขาไร่ยาครับเขาไร่ยาไปทำอะไรไปกินส้มตำเหรอว้าว สวยครับปุ้ยโอ้โห นายเท่มากเลยครับโอ้ วันและทีมงานทุกคนอำลาคุณลูกค้าไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ